ร่วมสนับสนุนโดย นึกถึงน้ำปลาร้า นึกถึงมิตรไม้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงใจจดใจจ่อ รอฟังผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้า บ่าววีอาร์สยามอยู่ ล่าสุดเจ้าตัวบอกมีโปรเจกต์พิเศษเตรียมปล่อยออกมาให้ได้ฟังเร็ว ๆ นี้ค่ะ
ผลงานตัวนี้นะครับ ถ้าเรื่องเพลงนี่ก็ อาจจะมีโปรเจกต์พิเศษอยู่กับที่ผมไลฟ์สดกับน้องไก่กะละมังนะครับ ตอนนี้กำลังรอข้อตกลงกันอยู่กำลังกำลังรอ ความชัดเจนกันอยู่นะครับ อาจจะมี ร่วมกันสองคนกับน้องไก่กะละมัง ทำบทเพลงเพื่อความสุขของแฟนเพลงครับ เพราะหลายคนเขา ดูไลฟ์สดเราแล้วเขาเขารู้สึกว่าอยากให้เรามีเพลงคู่กัน นะฮะซึ่งเป็นต่างสไตล์เลยครับ น้องไก่ก็มาอีกสไตล์ผมก็มาอีกสไตล์แต่ว่าด้วยความเป็นคนใต้ด้วยกัน มันก็ต้องแบบมีกลิ่นตรงนั้นนิดๆนะครับ ไก่เขาแนวสากล ผมมาจากบ้านๆลูกทุ่งสไตล์เวียนครกบ้างร้องเพลงซึ้งๆเพื่อชีวิตบ้างแล้วมาเจอกับไก่ไก่ได้ทุกแนวเป็นทุกอย่างร้องได้ทุกอย่างแล้วก็เล่นได้ทุกแนว ซึ่งไม่เคยซ้อมกันด้วย ก็เลยคิดว่าเออในการทำเพลงเนี่ยก็จะเอาแบบ ที่เราไปไลฟ์สดทั้งสองคนเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อแฟนเพลงของเราครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้แต่เดี๋ยวต้องรอ อะไรต่างๆให้ตกลงแน่นอนแต่น่าจะไม่ใช่ปัญหาครับผมนะจริงแล้วน้องไก่เนี่ยเขา เขามีผมเป็นไอดอลด้วยหนึ่งคนเพราะว่าหลังจากที่ผมเคยเจอเขาประมาณสิบกว่าปี นะครับแล้วก็คบค้าสมาคมกันมาตลอดแต่ต่างคนต่างทำงานนะฮะก็ไก่เล่นอยู่ในผับบ้างกลางคืนบ้างอะไรบ้างผมก็เดินสายบ้างเลยไม่เจอกันประมาณ เกือบสิบปีหลังจากวันนั้นก็เจอกันอยู่นั่นแหละแต่แบบมันปะปะเจอแบบแป๊บๆหายแป๊บๆหายและมาเจอล่าสุดก็คือไปนอนดูน้องไก่เขาไลฟ์สด มีคนดูอยู่ประมาณสิบสามคนนอนดูสองคืนก็เลยเออเดี๋ยว เข้าไปแชร์ให้น้องไก่ พอแชร์วันแรกขึ้นไปร้อยกว่าน้องไก่ตกใจ โอ้แบบดีใจแบบไม่เคยมีใครเข้ามาดูขนาดนี้ก็ขอบคุณผมใหญ่เลยทางเพจผมก็เลยไปไลฟ์สดร่วมกับเขาอีกวันหนึ่ง ยอดขึ้นคนดูขึ้นมา หนึ่งพัน กว่า ด้วยความบังเอิญที่อยากบอกว่าน้องไก่มีความสามารถนะครับมีความสามารถและก็มีทุกอย่างพร้อมที่ตัวเขาแต่ว่ามันเหมือนโอกาสของเขายังไม่ค่อยมีคนติดตามในเรื่องของโซเชียลต่างๆเราก็เลยแบบพอไปเจอปุ๊บไก่เขาก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วพอแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาเจอปุ๊บ โอ้โหครับทีนี้ยอดคนดูก็เริ่มขึ้นทยอยขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงหลักหมื่นหลักสองหมื่น ก็เนี่ยแหละครับหลายคนก็ถามนะครับว่าเอ๊ะไปเจอกันมายังไงจริงแล้วสนิทกันมามานานมากเราไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ใดๆนอกจากว่าความสุขที่มอบให้กับแฟนเพลงในช่วงของภัยโควิด แล้วสุดท้ายมันมาแบบก็ไม่รู้นะมัน โอ้คนดูมันเยอะมากตอนนี้ทุกวันนี้พอเปิดไลฟ์ปุ๊บ หลัก สี่พัน หลัก สามพัน วางไว้ก่อนเลยคือแบบ ห้านาทีเนี่ยขึ้นแล้ว สามพัน ห้าพัน เนี่ยขึ้นแล้วผมใช้เพจหลักของไก่เพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆของไก่พร้อมผมไปไล่ห้องไก่คือตอนแรกไม่คิดไงครับว่า คนจะเข้ามาดูขนาดนี้นะส่วนเพจผมจากคนติดตามอยู่ สองพัน คน ตอนนี้ หนึ่งแสนสองพัน กว่าคน
โอ้โห ฟังดูลงตัวมากๆ ระหว่างรอโปรเจกต์พิเศษของทั้งคู่ก็แวะไปชมไลฟ์ได้ที่แฟนเพจ Facebook ไก่กะละมังก่อนได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย